ปล่อยไม้เนี่ยไม่ต้องเก็บ ยังไม่ต้องเป่ายังไม่ต้องเข่ายังไม่ต้องเข่า อย่าเข้าอย่าเข้า
เชิญผู้หลักผู้ใหญ่
ปล่อยไม้เนี่ยไม่ต้องเก็บ ยังไม่ต้องเป่ายังไม่ต้องเข่ายังไม่ต้องเข่า อย่าเข้าอย่าเข้า
เชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
นั่งอยู่เฉยๆนะ
ยาตกยาออกด้วยนะครับ
ไหนตีจับแม่งเลยจับมัน ไล่ไล่ไว้ เอาแม่ง เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อน
ไม่ผมจะเข้าไปหาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาทำแผลก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนครับออกก่อน
พี่เทพใช้หนึ่งรอพอเลยพี่
นะ
เอารอพอเลยไม่ไหวต้องเย็บเลยไม่ได้ เอาใช้หนึ่งไปเลย
นี่ไงคันนี้สาม
มันจะไปตีกันอยู่ตรงตรงนู้นอีก
จับไม่ว่างเหรอ
อ๋อนอกเจ็บ นะครับสำหรับวันนี้ นะครับผมบอกให้เล่นดีๆแล้ว
ไหนตีจับแม่งเลยจับมัน ไล่ไล่ไว้
ให้ท่านชมฟรีนะครับ บ่ได้เงินเพิ่นได้เห็นยังไงสัน เพิ่นกระจ้างมาให้เพิ่นว่ากระเซฟเพิ่นว่าปลอดภัยเข้าใจเจ้าภาพครับผม ฉะนั้นขอโทษขออภัยแฟนๆครับ ไปสอดแจ้งน้ำกันครับสาวน้อยแรกปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ
โอ้ย ดูปากก่อนดูก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อนเอ้ย
<laughs>
โอ๊ยไปน้ำแน่มือเลย